ใส่ขาจำให้เหยียบจม
นิด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ่อพ่อกับซองแม่ต้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มันตอนแรกมันพี่น้องมันนี้ตอนแรกวันอังคารพี่น้องมาลาแมงซ้อนอีกแล้วพี่น้องมันนี้นั่นหลายคนได้พี่น้องมาแน่ผู้
หิว
อ่ะ
ตอนแรกมันฟาน
ผู้มานั่งเบิ่งก็มีพี่น้อง
เธอแรงคนบ้านบอก
แน่พี่น้องผู้สาวบัวไล่ก็บ่ได้ลาบเด้อ
กับเจ้าหนูยันว่า
สาวบัวไล่ก็มาอีกแล้วพี่น้อง สาวบัวไล่ก็มาลาบแมงซ้อนอีกแล้วพี่น้องวันนี้นั่น อ่ะ มาทางพ่อเฒ่าเจ้ยพี่น้องพ่อเฒ่าเจ้ยน่ะกำลังมานี่นะยังมานั่งยิ้มอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อเฒ่าเจ้ยมานั่งยิ้มมันให้กำลังใจแม่แม่เฒ่าเจ้ยอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง อันอันสาวอันสาวเกสรกับอันสาวนิดนั่น บริย่านท่าขี้ต้มพี่น้อง จนเพียงหน้าแข้งแต่ละคนน่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
นี่กูเป็นยังเห็นดัง
เบิ่งสูตรใส่นะใส่ข้าจ้ำพี่น้องท่าใส่ขี้ต้มไปเลยพี่น้อง
นี่ม้อยนี่
ท่าขี้ต้มเลยว่ามันสิเป็นอะไรว่าสั่นขี้ต้มนี่สิญาติมันยังพุ่นว่ะ
คนคนไล่ผมเนี่ยคนติดตามนี่
พาแล้วไปจับเป็นนายแล้วยังไงหน่อยสิพอยพัน
ทุกแทน
แค่ขีดแล้วขีดขีดไปหลอดแล้วยังไงหน่วยสิพอยพันหมื่นไป
ห่วยก็เอาแต่ลูกแต่หลานมันแหละเนาะว่าเอาแต่ลูกหัวหลานมันแหละว่า
เจ้าไม่ได้เขาอะไรซะก่อนแล้ววะ
เอาเราเขาเรียกเขาโหย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อเหยียบแมงซ้อนยำแรงเด้อพี่น้อง บรรยากาศก็โอ้ยพี่น้องบ่แดดบ่ฮ้อนพอดีเลยพี่น้อง พอดีบรรยากาศพอดีครึมครึมครึมพ้นจากตกหน่อยพี่น้อง ถ้าถ้าขี้ต้มเลยพี่น้อง บ่มีย่านขี้ต้มนะว่าจ้ะ ลูกสาวหน้าพี่น้อง หากินแต่สัตว์ปีกไปจังซี่แหละ
นั่นมวยทางหลังนะมวย
พี่น้องเบิ่งเด้อ
โอ้ทับบ้า
เบิ่งดู เบิ่งพ่อตาเจ้ยเด้อพี่น้อง
เก็บเก็บ
เพิ่นก็เก็บคือกันว่าซั่น อันใด อันอันวิธีเพิ่นเก็บนะเพิ่นบ่ลงนะอันบ่ลงขี้ต้มอีกนะพี่น้อง ถ้าลงแต่อัน ตอนใส่อัน
ไปอีกนั่น
ตอนใส่เกิบมาอันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่เกิบโบกมาว่าซั่น
นี่นี่มวยไต่ขึ้นไปมวยนี่
โอ้ล่าแมงซ้อนพี่น้องเอ้ยม่วนม่วนพี่น้อง
ก้อนเลย
อ่ะ
ม่วนม่วนผู้สังเกตเหือพี่น้อง
ตัวนี้ก็แม่นี่มวยนี่
สาวบัวไล่ก็ม่วนว่าซั่นสาวบัวไล่ก็ได้
พี่น้อง
ห่าน เบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นคนอ้วนอันบ่แดดก็ฮ้อนว่าซั่น
ไขมันออก
เป็นคนอ้วนบ่แดดกะฮ้อนพี่น้องเอ้ยว่าซั่น
เด้อพี่น้องอย่าไปซ่อนเด้อ
น่ะ มาเด้อพี่น้องเหยียบแมงซอนเด้อเพิ่นว่าสาวบัวไลไกลถิ่นพี่น้องมาเหยียบแมงซอนนะเบิดทีมงานเลยพี่น้องทั้งอันอันแม่ต้าแน่ทั้งสาวบัวไลทั้งพ่อเฒ่าเจ้ยพี่น้อง ทั้งแม่ทั้งแม่นางมีพร้อมนี่สาวนิดสาวมวยพี่น้อง นั่น ทั้งอันอันบ่าวพันมาหาพร้อมพี่น้องเอ้ย
เอากระเดียวว่า
ทั้งแม่ฮา
เปิดเพลงเปิดเพลงนำ
อ่ะ ทั้งมิว ฟังเพลงไปนะพี่น้องโอ้ยสนุกดีขนาดพี่น้องเอ้ย
เปิดเพลง
อ่ะ แม่น
เตรียมตัว
ฟังเพลงไปน้ำกับมวนอยู่ได้พี่น้องเก็บแมงซ้อนฟังเพลงไปน้ำโอ้ยสนุกขนาดพี่น้อง เพลงกับพ่อฟังอยู่ได้พี่น้องเศร้าซองแรงซองว่าสั
เนอะ
<laughs> เพลงกับเศร้าซองแรงซองว่าสันม่วนขนาดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บแมงซ้อนน้ำสาวนิดเด้อ สาวนิดขาจ้ำพี่น้อง บ่ย่านดอกดำพี่น้องว่าสัน เพิ่นใส่ขาจ้ำมามื้อนี้เพิ่นย่านขี้ต้มมันถือ ใส่ขาจ้ำเลยพี่น้องถ้าขี้ต้มไปเลยว่ามันสิติดหรือมันบ่ติดว่าซะ สาวนิดกำลังอ้ายพี่น้องเขินหน่อยจังหน่อย
เกินยังได้นะสั่นกันเลย
นิดสาวนิดคนเตี้ยพี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว
เฮ้ยดุงดิงดุงดิง
อ่ะมาเลยพี่น้องป้าดโธ่ ลุลิดลุลิดขึ้นมาเลยพี่น้อง
บอกแล้วว่า
นี่นี่ลุลิดลุลิดขึ้นมาเลยพี่น้อง
คอยก็เฮ็ดสะดุดล้มให้แม่งซ่อนไล่ไปพุ่นเบิด
อันนี้
บ่งานบ่
เทียบ
ขึ้นมาเลยพี่น้องขึ้นมาแล้ว
ผู้ว่าอันที่เอามือถีบใส่เรา
เก็บ
เอาละ
อ่า
เก็บบ่แม่งซ่อน
ซ่อมมือ มวนมวนพี่น้องเอ้ย
ไล่ก็ยัง
เออ แล้วพี่น้อง เท้านิดพี่น้อง ก็พอเท้าเจยเล่ง
ข้าวข้าวฝนสิตกแล้วข้าวข้าว
ฝนสีมาเลยพี่น้องจัดเร่ง ญาติฝนมาพี่น้อง เร่งเก็บอยู่พี่น้องตอนนี้ อ่า
บ่จูกันครับ
อย่ามาพังกันแน่นะ จักหน่อยไปสิเป็นประสาทดิ
บ่เอ็ดยังอันนี้ ก็บ่ลำตก ตายเหรอแม่
พี่น้อง
แก้ไปเด้อแก้ไปกูเด้อ
เบิ้งมากูสิถูไว้ดิ
ตายเหรอแม่
บ่มามากูจะออกให้มา
วิ่งจับพี่น้อง
อ้า โอ๊ย หัวเสียว
พี่น้องวิ่งจับสาวนิด
นี่ก่อนนี่ ถ้าไปยิบเอาแหงไอ้บ่ไหวบ่ไหวเอามันไม่ได้ออกได้ยิบนะโอ้ยมันหยาบ
วิ่งจับสาวนิดพี่น้องเอ้ยเป็นม่วนเก็บแมงซ้อนนะพี่อันนี้ พบแล้วพี่น้องพบแล้ว สนิทพบแล้ว พอซะเจ้ย
เอ้ามันยังไปยอม
ยังแต่พอซะเจ้ยยังบ่ย่านเพราะว่าเพิ่นใส่เกิบโบกพี่น้อง
บ่คันยอมเลยบ่นั่นเขาคอย
บางเด้อมันอยู่แถวนั้นตอนนี้ อ้าว ตรงนี้พี่น้องน้ำไกล ไกลพี่น้องเอ้ยผู้ แม่นางมีน่ะไปหิวเอาอยู่พูนน้ำนะพี่น้อง
ไปแล้วนะมาเด้อ
คนแข็งแรงกว่าเขาเลยฮะ
อ้าวนี่หายอีหลีเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ซีดเลย
เพียงจับน้องนิดพี่น้องเอ้ย อ่ะ มันมาน้ำน้ำพี่น้อง แม่นางแม่นางมีตักน้ำมาแล้วมันขึ้นมาน้ำพี่น้อง อืม
แม่งชอนจังหวะ ยุ่งยางยุ่งยางอยู่บ้าน
เฮ็ดบาทนี้บ่มีผู้ญาติ
อืม
บ่มีผู้ญาติเด้อบาทนี้เด้อ เก็บอย่างเดียวเด้อบาทนี้เด้อ
ค่ะพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ยเป็นมือกล้องให้อัน
แม่น
แม่ต้าก่อน
ไม่กล้องให้แม่ต้าพี่น้อง แม่ต้าเก็บแม่ที่ซ้อนก่อนพี่น้องมันคำได้ย่ำมาได้หลาย พอเธอเจอได้บอกหลายๆนะพี่น้อง
เพราะว่าเมื่อกี้นี้สาวนิดเนี่ย
เก็บเอาเก็บเอา
ปิ้งจับเพิ่น
งานบาทนี้
พอได้บาทนี้
ท้าทายเด้อเพิ่นเด้อ
เพิ่นก็เลยย่านบาดนี้เพิ่นก็เลย <laughs> ขึ้นโคก
สนิทขึ้นเลยสนิทปุ๊บเลยพี่น้อง
นี่
เพิ่นขึ้นโคกบาดนี้ ปิ้งจับเพิ่นดึงเยอะดึงนะ
พี่น้อง กระบอกรถแต่ตีเลยพี่น้องเอ้ยออกไปข้างหนึ่งพี่น้อง
ปิ้งจิจับเพิ่นได้ล่ะนั่น
ข้างหนึ่งพี่น้อง
นี่ด้วนหน้าด้วนหลังเลย
กระบอกรถแต่ตีเลยพี่น้องเอ้ย
กระโปกรุดเพิ่น
เสร็จก่อนพี่น้องเสร็จลงใหม่
ให้ได้ในตีนนะ
พยานปิ้งมาบ่ได้น้องนี่ ปิ้งหลาย
เจะฮุบไปไว้นี่ใช่
บ่ได้ขั้นบ่นิดตอนมันจับนะ
สื่อมันน่ากระจับนะ
เจะฮุบไปไว้นี่ใช่ปะ
อ้าว จักแล้ว
บ่
เฮ็ดหยังสิเอาบ่ สิเอาก็สิไปหาลงให้นะเดี๋ยวนี้สิลงขึ้นหาให้นะเดี๋ยวนี้
บ่ได้ย่าน
นั่นบ่
ถามเบิ่ง
บ่
โอ้
จังหน่อยไปเช็ดมือใส่นั่นน่ะ
ได้ยาก
ลงมาอีกก่อนพี่น้อง
บ่สิบ่เจอใช่บ่
ก็บอกก็บอกรุดติดตีนลงได้นี่พี่น้อง
เกือบบกหลุด
ลงออกไปข้างหนึ่งมาสั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพราะมันเหนียว
เอาจริงเอาจังเลยว่ะ
แม่น ว่ากำลังว่าสิทกอันขึ้นบาดคักๆพี่น้อง ทกบอกขึ้นดินมันเหนียวแห้งพี่น้องเอ้ย นั่นนี่แหละพี่น้องหาแมงซ้อนกับบ้าต้องเผื่อสิได้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ใส่เบิ่ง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 แมงซ้อนกัน
เบิ่งดูพี่น้อง แมงซ้อนน่ะได้หลายอยู่ได้
ป๊า ดพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องเอ้ย โอ้
ได้หลายพี่น้อง
แมงซ้อนอันนี้แมงซ้อนพี่น้องเอ้ย
แมงซ้อนแมงซ้อนพี่น้องแมงซ้อนแม่ต้าเด้อพี่น้องมากินน้ำเด้อมาแรงนะเด้อ
พี่ลึกพี่โล
ไก่มากินน้ำเด้อพี่น้องมาแรงนาน อย่าลืมเด้อพี่น้องพาเด้อพี่น้อง
อย่าเพิ่ง
อืม
ที่ว่าไว้
เอาเอาเอาโดนหนาโดนหลังเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องสอดตีนมาจะคืนดินมันเหนียว
อืม
อืม เอาเอา
มา มาสำมาสำนี่แม่ตากเสียได้อำลาพาจากพี่น้องไปเลยพี่น้องเอ้ย
แมน พอลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง
อย่าลืมเด้อพี่น้อง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องช่องเมตาเด้อ
สองสาวบัวไลนำเด้อพี่น้อง
แม่ช่องสาวบัวไลนำเด้อพี่น้อง
โอเคพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะ
แม่ คลิปหน้าพบกันใหม่สบายด
สบายดีี